ทุกทุกทุกคนนะคะ ช่องละไมชนะงามนะคะ วันนี้เช้าวันใหม่ที่สี่แยกอีเซนะคะ อากาศสดชื่นมากเลยทุกคน นี่เลยเมื่อวานนี้เราทำพิธีฉลองห้องแถวใหม่นะคะเก้าห้อง อ่าชนะงามยิ่งเจริญนะคะ ชนะงามยิ่งเจริญของเรานะคะ เรียบร้อยนะคะ ใครหาทำเลที่พัก ใครหาทำเลค้าขายเชิญนะคะ เชิญนะคะ เส้นทางนี้นะคะค้าขายดีมากเลย เพราะเป็น ติดทางดำหาไม่ยากนะคะ ก๋วยเตี๋ยวเราก็มาแล้วนะคะ ใครหิวแวะมานะคะก๋วยเตี๋ยว ไก่มะระส้มตำอาหารตามสั่งนะคะ ฝีมือน้องแอนอร่อยมาก หาไม่ยากค่ะ เลยโพธิ์ศรีสุวรรณมาประมาณ เจ็ดแปดโลแล้วก็มาถึงสี่แยกอีเซ นะคะมุ่งหน้าไปรัตนะมาถึง มาถึงอบตอีเซนะคะ ห้องแถวเราก็จะอยู่ติดกับอบตอีเซนะคะ ชนะงามยิ่งเจริญของเรานะคะ ชนะงามยิ่งเจริญนะคะ ใคร หาห้องเช่าติดต่อได้นะคะ ใกล้สี่แยกอีเซค่ะทุกคน นี่เลยนะคะ มีที่จอดรถแวะนะคะ แวะมีที่จอดรถสะดวกสบายนะคะ ห้องแถวเก้าห้อง ตอนนี้จองมาแล้วสองห้องนะคะ เหลืออยู่ หกห้องนะคะ เดี๋ยวจะพา นี่เลยนะคะ อาคารพาณิชย์ของเรา เสร็จเรียบร้อยค่ะทุกคน ใครหาห้องเช่า ขายของทำเลเหมาะนะคะ ติดทางดำหาไม่ยาก เส้นโพธิ์ศรีสุวรรณนะคะ เส้นศรีสะเกษรัตนบุรี เดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องเรานะคะ อ่า เรามีทั้งหมดเก้าห้องนะคะ อันนี้คือห้องโถง ห้องโถงด้านหน้านะคะ ทุกคนกว้างมาก หน้ากว้าง หน้ากว้างสี่เมตรค่ะ หน้ากว้างสี่เมตร หน้ากว้างสี่เมตร เนี่ย ขายของวางของขายได้เยอะเลยนะคะ ทุกคน อันนี้คือห้องนอน ห้องนอนเราก็กว้างมากนะคะ ทุกคน นะ ในห้องนอนเราก็ทำหน้าต่างให้นะคะ มีหน้าต่าง มีพัดลมข้าง แล้วเราก็มีพัดลมดูดให้นะคะ ทุกคน เวลานอนนี่สบาย ไม่ต้องติดแอร์ เย็นเย็น พอมาข้างหลังนะคะ ทุกคนก็จะเป็นนี่ ห้องน้ำของเรานะคะ นี่เลยประตูห้องน้ำเลิศมากน่ารัก นะคะ ห้องน้ำเราก็กว้างกว้างนะคะทุกคน กว้างมากเลย ห้องน้ำกว้าง นะคะพร้อมมีกระจกมีที่วางสบู่ให้เรียบร้อยนะคะทุกคน หน้าห้องน้ำเราก็กว้างนะคะทำครัวทำอะไรได้เลย แล้วเรายังมีระเบียงหลัง นี่ระเบียงหลังกว้างมากนะคะทุกคน สองเมตรครึ่งนะคะสองเมตรครึ่งมาเลย แล้วด้านหน้าเราก็ติดตาข่ายให้ ลมพัดเย็นสบายนะคะ ลมพัดเย็นสบายเลยทุกคน น่าอยู่น่าอยู่นะคะ วิวทิวทัศน์สวยมากเลย นะคะ นี่เลยชนะงามยิ่งเจริญนะคะ